สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกเราอีกแล้วครับ ผมกายกับซาร่าจาก Luxury Property Expert ครับ เรากลับมากันที่สยาม รอยัล วิว ครับที่พัทยา วันนี้ครับบ้านที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอลครับ ก็จะมีสไตล์บาหลีเล็กๆด้วยครับ แล้วก็บ้านนะครับจะเป็นแบบ 1 ชั้นครับพื้นที่ดินอยู่ที่ขนาด 300 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ขนาด 550 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับไฮไลท์ของที่เนี่ยอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วก็บริเวณสวนรอบบ้าน เดี๋ยวจะสวยขนาดไหนผมกับซาร่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ
ไป
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของโรงจอดรถก่อนนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างจอดรถสำหรับ2คันและเป็นประตูม้วนแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ที่นี่ค่อนข้างจะมีความเป็น tropical มากๆสวนที่นี่ก็จะค่อนข้างจัดเรียงมาแบบสวยงามเลยจะเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ซะส่วนใหญ่ ซึ่งให้ feel แบบอยู่ในเขตแบบ ร้อนชื้น tropical
ใช่ครับ คือถ้าใครที่ชอบธรรมชาติชอบพื้นที่สีเขียวเป็นความส่วนตัวเนี่ยหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เราจะเห็นเขาจัดสวนมีต้นไม้ยืนต้นที่เป็นต้นใหญ่ เต็มเลยครับตรงนี้
เขาจะมีcourtyard ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราได้เข้าไปข้างในแล้ว ตรงห้องนอนจะได้วิวในส่วนของตรงนี้เลย ทีนี้พอเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะสระว่ายน้ำที่นี่จะเป็นลักษณะตัวยูค่ะ จะเป็นลักษณะการโอบล้อมบ้าน ฝั่งทางทิศตะวันตก
อ๋อมาหันหน้าทางทิศตะวันตกก็จะได้แบบเป็นวิวพระอาทิตย์ตกพอดีอ๋ออย่างที่ซาร่าบอกครับตรงสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นตัวยูมันจะเป็นตัวยูคว่ำรับกับตัวบ้าน
ใช่
ตัวบ้านจะเป็นตัวยูไปอีกฝั่งหนึ่งทุกส่วนของตัวบ้านเนี่ยครับเห็นสระว่ายน้ำเกือบทุกมุมเลย อันนี้คือเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวมากๆครับ
ใช่ค่ะ
ตรงโซนสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะมี terrace ที่ขนาดใหญ่มาก
ใช
ใช่
่
บริเวณตรงนี้จริงๆแล้วผมมองว่า เราอาจจะมีเตาบาร์บีคิวอะไรมาวางไว้ตรงนี้ปิ้งย่างกับเพื่อนปาร์ตี้กันตรงนี้ก็ได้ครับ ถัดเข้ามาครับตรงโซนนี้
ค่อนข้างกว้างมากนะที่พื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ ซึ่งสไตล์ตกแต่งแบบ tropical ครับ ก็มันจะมีความ ลายไม้เข้ามาตกแต่งภายในบ้าน
ซึ่งการนั่งตรงเนี้ยแล้วเรามองออกไปอ่ะเราได้เห็นเหมือนสระว่ายน้ำ Infinity Edge ของเราใช่ไหมคะเป็นแบบน้ำล้นก็ยังเห็นต้นไม้เรียงๆต้นที่ค่อนข้างสูงมันได้ feel เหมือนเราอยู่ในป่านิดๆ
ในจุดนี้เขาดีไซน์ออกแบบมาให้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย มันลงตัวอีกจุดหนึ่งก็คือบางช่วงเนี่ยอาจจะมีแดดเขาก็คำนึงถึงแล้วว่าบางทีมีแดดมาตรงเนี้ยเขาก็นี่ครับเขาจะมีม่านตรงนี้ถ้าช่วงไหนแดดแรงก็ หมุนลงมาเป็นกันแดดให้
ทีนี้เราเข้าไปดูในบ้านกัน
นะครับ
อันนี้เขาก็มีโต๊ะทานข้าวให้อีกจุดหนึ่งก่อนเข้าบ้านนะคะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้เขามีอีกข้างใน
ใช่ ประตูตรงนี้ครับซาร่าเกือบทุกมุมเลยเนี่ยประตูมันจะเป็นบานกระจกแบบพับได้ซึ่งมันทำให้เราสามารถออกไปเป็น pool access ได้ออกไปในสระว่ายน้ำได้เกือบทุกมุมเลย
เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของ dining area ก่อน
เป็นโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ครับจริงๆเนี่ยเขาให้มาอย่างตรงเนี้ยที่โชว์ก็เป็นเก้าอี้สีที่ดูขนาดโต๊ะเนี่ยผมว่ารองรับได้ถึงขนาด 6-8 ที่นั่งเลยครับ
ที่นี่นะคะทางเข้าบ้านจะมีอยู่2ฝั่งค่ะเมื่อสักครู่ที่เราพาไปก็คือเป็นฝั่งของด้านทิศตะวันตกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเป็นทางเข้าบ้านหน้าบ้านจะอยู่ฝั่งทางนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูโซนฝั่งปีกขวาก่อน
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาทัวร์ข้างในต่อเพราะว่าเราอยากนำเสนอมากว่าทางเข้าอีกทางหนึ่งของบ้านเนี่ยจะสวยขนาดไหนครับ
คือเขามีสวนรอบบ้าน
ใช่ ครับ
แล้วก็มีทางเดินที่ไป connecting กับโรงจอดรถค่ะ
เดินเข้ามาจากลานจอดรถ มันจะเป็นสวนทอดยาวแบบนี้ครับแล้วก็มีทางเดินตกแต่งเล็กๆมานั่งชมบรรยากาศก็ได้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมนึงได้เลยตรงนี้เหมือนเราแบบว่า ยกของลงมาจากรถอะ แล้วมันหนักเราอาจจะวางพักไว้ก่อนแล้วก็เรียกคนในบ้านมาช่วยถือก็เป็นโซนนั่งเล่นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆค่อนข้างร่มรื่นนะที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
ต้นไม้ที่นี่ก็ค่อนข้างเป็นต้นยืนต้นที่ใหญ่เรามาดูในโซนของฝั่งนี้ก่อน
ปีกด้านข้างของตัวยูฝั่งแรกนะครับที่เราจะพาเข้ามาชมตรงนี้จะเป็นโถงเหมือนกับว่าเขาจะมีชั้นประดับตกแต่งตรงนี้เป็นชั้นวางของ
เป็นเหมือนตู้โชว์ display ไว้โชว์ของ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยซึ่งที่นี่เขาจะมี CCTV รอบบ้านเราสามารถมองเห็นคนที่เดินเข้าออกบ้านได้
ใช่ครับ
แล้วก็บวกกับเป็นระบบ smart home ด้วยเช่นกันค่ะเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟได้ทั้งหลังเลยค่ะ
ใช่ครับเหมาะกับบ้านยุคใหม่
เราชอบตรงที่ว่าบ้านหลังนี้เขาค่อนข้างล้อมรอบด้วยกระจกเวลาเราเดินไปไหนเราก็จะมองเห็นข้างนอกเหมือนเราก็ยัง connecting กับข้างนอกอยู่โดยเฉพาะในห้องนอนแรกที่เราจะพาไปนี่เราจะเห็นเลยว่ากระจกรอบด้านเลยเด่นๆเลย courtyard สวยงามมากพอเข้ามาในห้องนอนมันจะรู้สึกถึงความร่มรื่นมากเห็นทั้งน้ำและทั้งต้นไม้
อย่างโต๊ะกระจกเนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหมครับส่วนประกอบเป็นฐานเนี่ยเป็นไม้ก็คงคอนเซปต์ tropical ก็คือเกือบทุกจุดเลย
ใช้วัสดุธรรมชาติเป็นวัสดุไม้ซะส่วนใหญ่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเตียงแบบไม้เช่นกัน
ใช่ครับ ใช่เป็นเตียงไม้ใช่ครับเตียงไม้ก็เป็นขนาด king size ซึ่งถ้าเรามองไปทางนี้ครับมองไปเตียงเนี่ยก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำด้านข้างก็จะเป็นวิวสวนเป็นห้องนอนในฝันที่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบรับวิวธรรมชาติเลย
มันสบายตามันร่มรื่นอ่ะให้ความแบบโฮมี่มากเลย
ใช่ ทุกห้องเนี่ยทั้ง3ห้องจะมีห้องน้ำภายในตัวหมดเลยครับ
ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้
นี่ก็เป็นห้องน้ำครับก็เข้ามาก็จะมีเป็นแบบ full function ก็จะมี อ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มี ที่อาบน้ำมีตัว rain shower ให้ครับ
ห้องนอนแรกเรียบร้อยแล้ว เรากลับไปในส่วนของตรงกลางบ้าน
ใช่ เดี๋ยวเราจะพากลับเข้ามาชมอีกโซนหนึ่งของตัวบ้านครับ จะมีห้องอเนกประสงค์อยู่ทางด้านข้างของห้องรับประทานอาหารครับ
ซึ่งสามารถเป็นห้องซักล้างได้ อาจจะเป็นห้องครัวไทยก็ได้ถ้าพื้นที่ครัวตรงนี้ไม่พอ
ใช่
หรือเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นประตูเปิดไปที่หลังบ้านสวนรอบบ้านเลยค่ะ มีแต่ต้นสูงๆ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเพียงพอที่จะสามารถทำโซนซักล้างได้อีก ทีนี้เราไปดูในโซนของห้องครัวกัน
นอกจากบ้านสระว่ายน้ำจะเป็น U shape แล้วตรงโซนครัวเราก็เป็น U shape เหมือนกัน
ใช
ซึ่งข้อดีขอ่ง U shape เนี่ยเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้มากขึ้นจัดเตรียมอาหารวางของอะไรได้มากขึ้นมี island ก็คือเหมือน island ล้อมรอบเลยเป็น top หินอ่อนมาให้ครับ
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของโกเลนเย่แล้วก็มีเตาฟู่อีกต่างหากซึ่งเป็นเตาไทยของฮาเฟเล่มี built-in ในส่วนของเครื่องล้างจาน
ถัดเข้า
ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นที่ไหน
นี่ก็แถมให้เลยเครื่องล้างจาน
ใช่ แล้วก็ built-in ในส่วนของเตาอบไมโครเวฟและเตาอบไฟฟ้า ตู้เย็นขนาดใหญ่ เราขอพูดในเรื่องของ lighting ในโซนนี้หน่อยไหม พอเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการจัด lighting ที่แบบ hidden light ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไฟสีม่วงแบบนี้ มันสร้างบรรยากาศดี
ใช่ครับมันก็ทำให้บ้านเนี่ยดูสวยงามขึ้นมาครับอันนี้เรากำลังจะมาโซนปีกด้านข้างของบ้านอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตัวยูนะครับเข้ามาชมกันครับห้องนอนห้องที่2จะเป็นยังไงกันบ้างห้องนอนห้องนี้ก็จะจัดสไตล์ที่มีความสบายตาขึ้นมาหน่อยคือเข้ามาห้องนี้เนี่ยซาร่าผมได้ feel ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ท กระจกด้านนี้ก็มีต้นไม้พื้นที่สีเขียวสบายตามากเตียงใหญ่ๆ king size ให้ครับ
ใช่ การตกแต่งส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นไม้พื้นไม้ เป็นตู้ไม้ประตูไม้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นแบบ full function เลย มีโถสุขภัณฑ์ มี sink แล้วก็เป็น rain shower ค่ะ
ผมชอบความใส่ใจในการที่เขามีจุดเล็กๆที่ประดับตกแต่งให้มันดูสวยงามอย่างเนี้ยสวิตช์ไฟตัวนี้ครับมันเป็นแบบทัชแล้วแตะเนี่ยมันก็จะปิดไฟ แต่อีกที่นึงก็จะเปิดไฟนอกจากบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ tropical แล้วเขาก็ยังมีความสมัยใหม่ใส่เข้ามาด้วยครับถ้าเรามองยาวถัดออกไปเนี่ยตรงโซนเนี้ยมันจะเป็นโซน living area ในขณะเดียวกันครับก็จะเป็นตัว entertainment area ไปด้วยซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีโซฟาให้นั่งเล่นมีทีวีอาจจะมีเครื่องคาราโอเกะมาร้องเพลงกันตรงนี้แล้วก็เพื่อนอีกกลุ่มนึงอยากมาแทงพูลตรงนี้มีโต๊ะพูลให้
ก็เป็นโซนปาร์ตี้โซนสังสรรค์ฝั่งนี้ถือว่าแบบวิวดีมากมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำเห็นสวน
ใช่
เราได้ feel ปาร์ตี้แต่ว่า feel ปาร์ตี้ที่แบบ อบอุ่น
ประตูกระจกเนี่ยถูกเปิดออกได้หมดเลยเป็น pool access ได้หมดเลยครับจะเหลืออีกห้องหนึ่งที่เราอยากนำเสนอเหมือนกัน
Master bedroom
Master Bedroom ของเราครับ
ถ้าเราเข้ามาในโซนของตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของ Master Bedroom แล้ว ซึ่งเราเข้ามาก็จะเจอในส่วนของ Walk-in Closet ก่อน ซึ่งโซนนี้เขาก็ติดแอร์มาให้แล้วค่ะ แต่งตัวไม่ร้อนแน่นอน เราไปทางด้านซ้ายก่อนดีกว่า ซึ่ง
ใช่
ก็จะเป็นในส่วนของ Master Bathroom Master Bathroom นะคะ จะมีซิงค์ล้างหน้าแบบ His and Her มาให้
อืม
แล้วการ built-in ในนี้ก็จะไม่เหมือนห้องน้ำอื่นๆอาจจะค่อนข้างใหญ่กว่า แล้วก็จะมีชั้นวางตรงกลางให้ด้วยโหเราชอบมากเลยเวลาหยิบจับอะไรง่ายมาก
ใช่
มีโถสุขภัณฑ์แล้วก็ shower box พร้อม rain shower มาให้
ใช่ แม้กระทั่งในห้องน้ำเองอะครับเขาก็จะมีเล่นช่องแสงเกือบทุกห้องทำให้ห้องน้ำอะมันได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วยตรงกระจกของที่เขามีช่องแสงเนี่ยก็มีต้นไม้อีกก็เหมือนเราได้อาบน้ำโซนนอกบ้านไปในตัวให้ความรู้สึก feel ว่าเราอาบน้ำอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับเขาเล่นช่องแสงเกือบทุกมุมจริงๆบ้านนี้
เกือบทั้งหลังสามารถเปิดออกแบบกว้างๆได้เลย เพราะว่าประตูหลายๆจุดจะเป็นประตูแบบบานพับห้อง Master Bedroom ของเรา
ใช่ครับ
ก็ยังคุมโทนในเรื่องของความ tropical ก็คือการตกแต่งที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นไม้ซะส่วนใหญ่
ห้องนี้เขาก็จะตกแต่งด้วยตัว decoration ก็จะมีความแบบวินเทจวินเทจนิดนึงให้บ้านมันมีกลิ่นอาย tropical
เหมือนเราอยู่ในพูลวิลล่าในรีสอร์ทเลยนะ
ใช่ใช่
เราได้ความ relax ไปในตัวมากๆเลยพออยู่บ้านหลังนี้
ใช่ครับ วินเทจยังไงนอกจากตรงนี้ที่เราเห็นตัวโคมไฟและมาดูตรงนี้ครับเขายังมีเครื่องเล่นตัว DVD ให้เรานะครับ อันนี้ก็เหมาะกับความวินเทจอย่างที่ผมบอก
แต่เฟอร์นิเจอร์ดีก็
เขาใส่ใจ
วินเทจนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราเปิดออกมาตรงนี้ก็จะเป็น pool access เลยค่ะ
ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คงจะเป็นตัว Pool Access สระว่ายน้ำมันเป็นตัว U คว่ำรับกับบ้านที่เป็นตัว U หงายมันทำให้ตัวบ้านเนี่ยล้อมรอบสระว่ายน้ำทุกห้องเนี่ยก็จะเจอสระว่ายน้ำตรงด้านข้างตรงนี้ครับ
Layout สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นโซนเหมือนอาบน้ำก่อนลงสระทีนี้ เราก็ได้ดูครบกันหมดแล้ว เรากลับไปที่ terrace กันไป
เราไป
เดินอ้อมกันหน่อย
นะครับโอเคเราไปสรุปกันว่าบ้านหลังนี้ที่เราพาทัวร์ไปทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้างครับ
ร่มรื่นมากที่นี่ ทีนี้เราก็ดูกันครบหมดแล้ว บ้านหลังนี้ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำในราคา 36.9 ล้าน9นะคะ บ้านหลังนี้ซาร่าว่าค่อนข้างเหมาะกับครอบครัวมากเลยค่ะ ด้วย layout ที่ค่อนข้างจะเป็นตัว U ที่เราสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ตัวสวนรอบบ้านได้เลย
ใช่
ซึ่งผู้อยู่อาศัยก็จะรู้สึกว่ามีความเป็น homey แล้วก็ให้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในรีสอร์ท
ครอบครัวเนี่ยได้ connecting กันทุกพื้นที่ area ครับ
ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการปล่อยเช่าด้วยเช่นกัน เพราะด้วยลักษณะ layout แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆ มาปาร์ตี้มาสังสรรค์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเหมาะเหมือนกัน
สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะพูลเป็นตัว entertainment ต่างๆ มีบาร์บีคิวก็คือมีให้พร้อมครับบ้านหลังนี้ บวกกับพื้นที่ area ครับ ตรงนี้เป็นของสยามรอยัลวิวเนี่ยอยู่ตรงเขาตะโลก็ใกล้เมืองพัทยาครับ ขับรถไป 5 นาทีก็ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็น location ที่ดีมากๆครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของตัวบ้านหลังนี้ครับสำหรับผมกายซาร่าจาก Luxury Property Expert ขอลาเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ EP หน้าเราจะพาไปชมบ้านสวยๆมีคุณภาพที่ไหนแบบนี้อีกก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
บ๊ายบาย